สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 8 พฤษภาคมในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่ 2 ก็คือราศีธนูต้องเรียนว่าคนราศีธนูนี่ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่พศ ชาวราศีธนูมีดวงมาดีตลอดเลยนะครับในอันดับในช่วงนี้อยู่ในอันดับที่ 2 ก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายเลย ส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันที่สำคัญต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าผมทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดา ฝากไว้นิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่การทำนายดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyช่องทางการติดต่อดูดวงชะตาไม่ว่าจะเป็น ID Line ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อสอบถามพูดคุยทั้งเรื่องของการดูดวงงานพิธีบวงสรวงตั้งศาลถอนศาลย้ายศาล งานสูตรขวัญแบบโบราณพิธีหรือว่าโบราณของพราหมณ์คณาจารย์โดยตรงผ่านทางหมอกฤษณ์บัณฑิตพราหมณ์ติดต่อสอบถามเข้ามาได้สู่ขวัญงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ลงเสาเอกเสาโทติดต่อสอบถามเข้ามาได้หมดเลยนะครับ เอาละหลังจากโฆษณากันแล้วเล็กๆน้อยๆมาเริ่มต้นกันกับคนราศีธนูต้องเรียนว่าจะพูดเล็กๆน้อยๆไม่ได้พูดเยอะนะครับมาว่ากันเรื่องของการงานก่อนในช่วงปักนี้ดวงการงานคนราศีธนูไม่ได้มีอะไรน่าห่วง อย่างเดียวที่คุณจะต้องระมัดระวังคือต้องเอาใจใส่ดูแลเรื่องของการงานนิดหนึ่งยิ่งถ้าคุณอยู่ในกลุ่มงานด้านการบัญชีการเงินหรือคนที่จะต้องดูแลคนป่วยเช่นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเนิร์สดูแลคนป่วยผู้สูงอายุอันนี้คุณจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษเพราะหากแม้คุณพลาดพลั้งเพียงชั่วครู่บางทีอาจจะเกิดปัญหาใหญ่โตได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณพยาบาลหรือว่าคุณแพทย์หมอคุณแพทย์นะส่วนใหญ่จะเน้นไปในเรื่องของคนที่ดูแลคนสูงอายุชาวราศีธนูในช่วงปักนี้ให้ระมัดระวังคนแก่จะอาจจะเผลอเรอหกล้มหรือว่าบางทีเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายแล้วผลที่ตามมาก็คือคุณอาจจะตกงานหรือโดนฟ้องร้องได้เพราะฉะนั้นต้องระวังส่วนเรื่องของการเงินคนราศีธนูเนี่ยหากเราอยู่ในกลุ่มงานการเงินบัญชีต้องวางแผนหรือว่าต้องศึกษาให้ละเอียดลึกซึ้งก่อนที่จะเซ็นหรือว่าจะลงนามอะไรก็ตาม เพราะว่ามีโอกาสที่เราจะพลั้งเผลอหรือว่าพลาดได้ง่ายส่วนถ้าเป็นงานด้านอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรแบกหามทั่วๆไปหรือว่าคนที่ทำงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปที่ไม่อยู่ได้อยู่ในอาชีพเหล่านี้การงานของคุณในรอบปักนี้ยังถือว่าไปต่อได้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับช่วงประมาณหลังวันที่16ไปเนี่ยคนราศีธนูยังมีดวงดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานเช่นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอันมีผลงานมาจากในช่วงต้นเดือนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะยัดเยียดตำแหน่งดีๆให้กับคุณนั่นเองนะครับ ชาวราศีธนูถ้าถามผมว่าเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคปัญหาทางด้านการงานจะมีบ้างหรือไม่ก็คือคุณอย่าได้วิตกกังวลหรือกลัวเกินไปในการที่จะทำงาน จงมีความมั่นใจในตัวเองแล้วสร้างพลังขึ้นมาแล้วคุณจะผ่านวิกฤตทั้งหมดทั้งมวลใครที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วเจอภาวะวิกฤตงานไม่ค่อยดีเงินไม่ค่อยเยอะลูกค้าห่างหายขอให้คุณอดทนต่อไปอีกสักพักหนึ่งใจเย็นๆพยายามที่จะหาโอกาสสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ทำการตลาดให้มันชัดเจนมากกว่านี้อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งท้อแท้ในบางครั้งท่ามกลางความเลวร้ายก็จะมีเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาอยู่แล้วคนราศีธนูหากแม้คุณเจอภาวะวิกฤตทางด้านการงานการเงินขอให้คุณระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์หรือว่าพ่อแก่แม่เฒ่าของคุณที่คุณนับถืออยู่หรือว่าญาติพี่น้องผู้ที่ล้มหายตายจากไปแล้วที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเรือนเขาพร้อมจะยินดีช่วยเหลือแต่คุณจะต้องสร้างบุญบารมีด้วยนะครับ ถ้ามองเรื่องราวของอุปสรรคก็จะมีประมาณนี้ส่วนเรื่องความรักคนราศีธนูจะมีเกี่ยวกับเรื่องของรักเก่า เช่นว่าคนรักเก่าๆที่เคยห่างเหินไปแล้วมีโอกาสได้วนกลับมาเจอกันปัญหาก็เลยเกิดถ้าคุณเป็นคนโสดไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณไม่เป็นโสดมีครอบครัวมีภรรยาสามีอยู่แล้วแล้วคนรักเก่ากลับมามีไหมที่ถ่านไฟเก่ามันจะคู่ชนเป็นไปได้สูงมากเพราะรักสามเศร้าเราสามคนกำลังจะปรากฏขึ้นกับคนราศีธนูกรณีเป็นโสดไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณมีคู่มีครอบครัวอันนี้น่ากลัวเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเพราะมันรุนแรงถึงขนาดที่ว่าความรักคนราศีธนูเนี่ยอาจจะถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งหย่าร้างเลิกลาได้อันนี้ถือเป็นเรื่องที่คนราศีธนูต้องใส่ใจนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของความรักส่วนอย่างอื่นเคราะห์หามยามร้ายอุบัติเหตุในรอบปักนี้ชาวราศีธนูก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของรถราเรื่องของการเดินทางไกลบางทีเราอาจจะไม่ได้มีอะไรเลยจอดรถอยู่ดีๆคนมาเฉี่ยวมาชนซะอย่างนั้นเหล่านี้จะปรากฏขึ้นโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่ประมาณวันที่16หรือว่าวันที่14 15 16 3วันนี้พึงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเหล่านี้จะเป็นเรื่องของการงานแบบรวมๆสำหรับคนที่เกิดในราศีธนูคราวนี้เรามาดูกันซิว่าแล้วเรื่องของการเงินชาวราศีธนูเนี่ยที่ผมโพสต์ไว้ในหน้าเพจถือว่าเป็นข่าวดีพอสมควรนะครับเพราะชาวราศีธนูเนี่ยกำลังจะมีโอกาสได้เงินเก่าเงินเดิมหรือว่ามรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษบางคนอาจจะมีที่ดินเก่าๆอยู่แล้วแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็คิดว่าจะขายซะดีกว่า ดีกว่าเก็บไว้ลูกหลานก็ไม่คงจะไม่มีใครกลับไปทำแล้วแล้วที่สำคัญคุณขายได้ด้วยนั่นหมายถึงว่าใครที่จะขายที่ขายทางในรอบฝั่งนี้คนราศีธนูทำสำเร็จ แล้วเวลาเรากำลังติดขัดปัญหาเรื่องของการเงินจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารหรือจะไปหยิบยืมเพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนราศีธนูก็ทำสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันถือว่าเงินในระบบมาเต็มที่เวลาจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อทางชาวราศีธนูก็ทำสำเร็จถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอยู่พอสมควร ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันอยู่ที่บุญธรรมความแต่งของแต่ละคนบางคนราศีธนูทำไมไปกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถทำไมไม่ผ่านสักทีเกิดอะไรขึ้นต้องหันมาดูที่เครดิตตัวเองด้วยนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่ที่บุญธรรมความแต่งจริงๆเมื่อสักครู่เนี่ยผมเรียนผิดไปนิดนึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของบุญธรรมความแต่งพอดีมันข้ามช็อตไปนะครับเอาเป็นว่า ในเรื่องของเงินในระบบมาเต็มแต่ถ้าเรากู้แบงก์กู้ธนาคารไม่ผ่านหรือได้ไม่เต็มต้องหันไปดูว่าเรามีปัญหาอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับส่วนเรื่องของการได้โชคลาภหรือว่าเงินที่ได้มาจากเทพเทวดาดลบันดาลให้มีคือการถูกหวยรวยเบอร์คนราศีธนูมีบุญเก่าบารมีเดิมเสริมให้อยู่แล้วขณะเดียวกันบุญใหม่สิ่งใหม่ๆที่คุณทำก็จะนำพาซึ่งความโชคดีโชคลาภแวะมาถึงเช่นเดียวกัน เพราะนั้นคนราศีธนูควรจะหาโอกาสเข้าวัดทำบุญอยู่เนืองๆเวลามีโอกาสคุณควรจะเริ่มสร้างบุญสร้างกุศลเสียตั้งแต่วันนี้ถ้าสมมติไปวาลำบากเวลากลางคืนกว่าจะกลับถึงบ้านก็ 4-5 ทุ่มถึงบ้านอาบน้ำปุ๊บหัวถึงหมอนหลับเป็นตายตื่นอีกทีก็ตี 4แล้วก็รีบเร่งไปทำงานเวลาแบบนี้อาจจะไม่มีคุณก็แค่กราบหมอนสัก3 ครั้งสวดอรหังสัมมาแล้วก็แผ่เมตตานิดหนึ่งก็จะเป็นกุศลเป็นบุญกับคุณแล้วแล้วก็นอนอยู่ในสมาธินะครับกำหนดดูลมหายใจเข้าออกพุทโธอย่างนี้จนกระทั่งหลับไปแล้วสิ่งดีๆมันจะปรากฏเข้ามา หรือหากมีวันหยุดคนราศีธนูท่านใดอยากจะไปสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยแคล้วคลาดทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภไหลเวียนมาหาแนะนำคนราศีธนูทำบุญด้วยการบริจาคปัจจัยซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทำบุญกับสถานที่ ผู้สูงอายุหรือว่าบ้านพักคนชราทำบุญกับมูลนิธิต่างๆเช่นการบริจาคโลงศพให้กับศพไม่มีญาติหรือเราจะร่วมบุญรถฉุกเฉินก็ได้ หรือจะหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาหรือในช่วงวันเกิดของเราเราเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็ทำบุญใส่บาตรไม่ว่าจะคนราศีธนูหาโอกาสไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ทำบุญใส่บาตรด้วยจะดีมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าเด็กพิการบุญเหล่านี้เป็นบุญเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีอานิสงส์ยิ่งใหญ่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการทำบุญถวายสังฆทานเหล่านี้คนราศีธนูหาโอกาสทำให้เรื่อยๆเวลามีโอกาสเวลาไปวัดไปวาไปไหว้พระนานๆไปทีก็ทำบุญถวายสังฆทานไปไม่ว่าจะเป็นสังฆทานยาไม่ว่าจะเป็นสังฆทานเกี่ยวกับเรื่องของใช้ของสอยขององค์พระภิกษุสงฆ์หรือจะเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามเก่าๆเหล่านี้คนราศีธนูทำได้ทั้งสิ้นนะครับเป็นบุญมหาบุญใหญ่ที่จะนำพาให้คนราศีธนูประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อคนราศีธนูทำบุญสุนทานแล้วนะครับการเงินก็จะค่อยๆโดดเด่นดีขึ้นมาตามลำดับแล้วหากเรายังต้องการอยากจะไปสักการะกราบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วถามว่าทิศมงคลนำโชคมีไหมมี3ทิศก็คือทิศเหนือทิศใต้และตะวันตก เพราะฉะนั้นราศีธนูท่านใดที่อยู่ในทิศทั้ง3ถือว่าได้เปรียบเพราะคุณสามารถไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทิศที่เราอยู่ได้เลยแต่ถ้าเราอยู่ปริมณฑลหรืออยู่ในกรุงเทพคนราศีธนูก็แนะนำตรงนี้นะครับหลวงพ่อเงินวัดปากน้ำหรือจะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงก็ได้องค์พระร่วงโรจนาฤทธิ์ที่นครปฐมก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อแช่มที่ ไทยหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อพระไสยที่จังหวัดหนองคายรวมถึงพระพุทธชินราชแล้วก็หลวงพ่อหยกเขียวที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วอีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่อำเภอเขาค้อก็คืออุทยานพระพิฆเนศตรงนี้ที่ผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้าไปสักการะขอพรขอโชคขอลาภที่อุทยานพระพิฆเนศที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับฝากคนราศีธนูทำบุญสุนทานแล้วกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้ก็มาดูกันซิว่า ดาวคู่มิตรเป็นแบบไหนเลขมงคลนำโชคเป็นอย่างไรวันที่เวลาสถานที่ในการจะเสี่ยงโชคเป็นแบบไหนบ้าง ทิศมงคลนำโชคสักครู่ผมเรียนมาแล้วก็คือทิศเหนือทิศใต้และตะวันตก คนราศีธนูมีดาวคู่มิตรเป็นผู้หญิงผิวขาวรูปร่างท้วมสูงไม่น่าจะเกินสัก160นะครับคนนี้มาจากทางทิศตะวันตกนำโชคลาภมาให้กับคนราศีธนูแบบขาจร กรณีจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำชาวราศีธนูก็ควรจะเน้นผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้อายุเนี่ยไม่เกิน50ปีนะครับสูงไม่เกิน160 รูปร่างดูท้วมๆแต่ผิวขาวหน้าตาถามว่าดีไหมก็โอเคนะสวยใช้ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเจอคนสวยหรือไม่สวยนั่นเองซื้อแผงประจำก็ดูในเรื่องของวันที่เวลาและสถานที่เป็นหลักด้วยสำหรับเลขมงคลนำโชคคนราศีธนูมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ตัวก็คือเลข0เลข1เลข4เลข6และเลข8ครับ ส่วนวันที่ที่อยากจะแนะนำให้คนราศีธนูเสี่ยงโชคก็คือวันที่8วันที่9วันที่13 14และวันที่16เวลาช่วงเช้า 8:14 น. 9:14 น.จากนั้นจะเป็นช่วงบ่าย 14:49 น.และ 18:49 น.สถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ในการจะเสี่ยงโชคก็คือโรงพยาบาลในวัดหน้าโรงเรียนหน้ามูลนิธิต่างๆแหล่งพักรถปั๊มน้ำมันหรือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้านโบราณวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดเก่าอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองเวลาที่เราเดินทางไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดเก่าๆเดิมๆแล้วมีดาวคู่มิตรลักษณะแบบนี้คนราศีธนูก็เสี่ยงโชคได้เลย หากถามผมว่าคนราศีธนูมีโชคดีโชคใหญ่แค่ไหนก็มีนะถ้าเป็นรางวัลก็เป็นรางวัลที่3ที่4ได้ แต่ที่เห็นก็น่าจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายหรือจะเป็น2ตัวล่าง3ตัวบนตรงๆเหล่านี้จะปรากฏขึ้นกับคนที่เกิดในราศีธนูส่วนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีโชคลาภมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละท่านว่าทำมามากน้อยต่างกันอย่างไรไม่ได้หมายความว่าคนราศีธนูจะมีโชคทุกคนขณะเดียวกันไม่ได้หมายความว่าคนราศีธนูจะไม่มีโชคทุกคนเป็นประมาณนี้ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับท่านที่เกิดในราศีธนูมหาเฮงอันดับที่2ประจำวันที่16พฤษภาคมกับผมหมอกฤษณ์ Surely ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยรวมถึงท่านใดที่ต้องการอยากจะได้หมอพราหมณ์ไปทำพิธีบวงสรวงตั้งศาลถอนศาลย้ายศาลหรือจะเป็นการทำขวัญนาคหรือจะเป็นการทำขวัญงานแต่งหรือจะขึ้นบ้านใหม่ตั้งลงเสาเอกเสาโทติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์หรือ ID ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ เอาละครับกับหมอกฤษณ์ Surely ทำนายดวงชะตาตามราศีเกิดราศีธนูลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆลาไปแล้วสวัสดีครับ